สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรันดร์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รองประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าแม่ทัพภาคที่สามรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้บังคับการกองบินสี่สิบเอ็ดกองทหารเกียรติยศและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรแล้วทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกราบบังคมทูลเบิกประธานกรรมการบริหารบริษัท The Theater of Dream จำกัดกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์และความเป็นมาของ Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอติเรก พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนจากสมาคมฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อกีฬาฮอกกี้ที่ระลึก ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา สำหรับ Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่บริษัท The Theater of Dream จำกัดก่อสร้างขึ้นขนาดมาตรฐานระดับนานาชาติมีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรโดยได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นสนามแข่งฮอกกี้น้ำแข็งและกีฬาบนลานน้ำแข็งเพื่อจัดการแข่งขันกีฬาที่จะมีนักกีฬาจากหลายประเทศทั่วโลกเข้าแข่งขันรายการต่างๆในอนาคต รวมทั้งยังเป็นสนามฝึกซ้อมสำหรับตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยที่พักอาศัยในภาคเหนือและเป็นลานกีฬาเพื่อพัฒนานักกีฬาเยาวชนในภาคเหนือตลอดจนส่งเสริมให้วงการฮอกกี้น้ำแข็งไทยไปสู่ระดับโลกและเป็นศูนย์การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนา และสหสาขาวิชาชีพอันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในอนาคตต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระครูปลัดจิรายุสจิระวัฒโนพระอาจารย์สอนศีลธรรมประจำหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมวัดราชคีรีหิรัญญารามตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนำศิษยานุศิษย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระแม่ตารามมหาโพธิสัตว์และสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้พระภิกษุรวมเข้าเฝ้าด้วย นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดภาพวาดระบายสีโตโยต้าหัวข้อรถยนต์ในฝันโตโยต้า Dream Car Art Contest ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางวันเพ็ญจำปาน้อยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สี่สามสามสองเก้า ตั้งอยู่ที่ตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายประเจิดสุขแก้วประธานชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยห้า จุฬาศูนย์ห้า และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากสมาชิกชมรมและผู้ร่วมงาน หกสิบ ปีใต้ร่มจามจุรีสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา รองศาสตราจารย์วัฒนาศิวะเกื้ออุปนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดงานแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายนิโคลัสเลสกีนายกสโมสรโรตารีกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำคณะกรรมการจัดงานแสดงดนตรีการกุศล Music of the Night พร้อมด้วยผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวแพรวพรายรัตติลกพาณิชย์และนางวิไลวรรณบานสุภวัชระเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเมื่อในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้นางสาวอุไรวรรณกรวิทยาศิลป์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์สุภชัยปทุมนากุลรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชียทุนการศึกษาพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชียทุนการศึกษาพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทุนการศึกษานามพระราชทานลุ่มน้ำโขงพิจัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้ผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนำคณะกรรมการร้านกาชาดการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินวันเปิดงานกาชาดและเงินที่การไฟฟ้านครหลวงร่วมสมทบเป็นค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบไฟฟ้าในงานกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายประยูรเชี่ยววัฒนานายกสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนำคณะผู้บริหารสมาคมและกรรมการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยผู้สนับสนุนจัดการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสิทธิพานุพัฒนพงศ์นายกสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดงานแข่งขันเดินวิ่งการกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระธรรมรามาธิบดินทร์ครั้งที่สามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดลในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยนำนายสมชัยและนางเสมอชัมพาลีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องดนตรีไทยประกอบด้วยระนาดเอกระนาดทุ้มสอด้วงสออู้จะเข้กลองแขกขลุ่ยชิงฉาบและกรับเพื่อพระราชทานแก่วัดพรหมนิวาสตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสสำหรับให้เยาวชนในชุมชนใช้เรียนดนตรีไทย นางสาวอัชรินทร์พัฒนพันชัยนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำคณะกรรมการอำนวยการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสมาคมและกราบถวายบังคมลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นายอรรถพลฤกษ์พิบูลนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำคณะกรรมการอำนวยการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนอนุบาลนครจำปาสีตำบลนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดมหาสารคามเป็นครั้งที่สามซึ่งโปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อให้บริการตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรจากอำเภอต่างๆในจังหวัดมหาสารคามที่ไปเฝ้ารับเสด็จพร้อมพระราชทานเครื่องแบบนักเรียนสมุดวาดภาพระบายสีชุดของเล่นแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าห้าคนซึ่งรายแรกป่วยด้วยโรคนิ้วหัวแม่มือขวาเกินโรคหลอดเลือดอาหารไม่เชื่อมโรคเส้นเลือดเกินและโรคไส้เลื่อนรายที่สองป่วยด้วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดรายที่สามป่วยด้วยโรคภาวะโลหิตจางรายที่สี่ป่วยด้วยโรคมะเร็งจอตาและรายที่ห้าป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ในการนี้ทรงซักถามถึงอาการแนวทางการรักษาพร้อมกับทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์โดยทรงรับผู้ป่วยทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และให้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาสารคามโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลสิริราชพร้อมกับพระราชทานเงินสงเคราะห์ให้กับผู้ป่วยด้วย ทั้งนี้ด้วยมีพระประสงค์ให้ประชาชนทุกคนได้รับการดูแลรักษาสุขภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมจึงโปรดให้หน่วยแพทย์พอสวออกหน่วยร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โรงพยาบาลมหาสารคามโรงพยาบาลนาดูนและโรงพยาบาลประจำอำเภอโดยมีประชาชนไปรับบริการในวันนี้รวม สามร้อยห้าสิบสี่ คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรควิงเวียนศีรษะอาหารไม่ย่อยและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ จากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธยสวและโล่แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพอสวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวลำดับที่ห้าสิบห้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันมีสมาชิก สองพันเก้าร้อย คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวรวม สิบ ครั้งมีผู้ป่วยมารับบริการรวม สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน โอกาสนี้พระราชทาน พระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดมหาสารคามประกอบด้วยแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครเฝ้าและทรงนำขับร้องเพลงเลือดหยดเดียวซึ่งเป็นบทเพลงในพระนิพนธ์พร้อมพระราชทานพระดำรัสชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชนต่อไป
คือการทำดีเป็นของดีอยู่แล้ว แต่ที่จะทำงานทุกอย่าง ให้สำเร็จสิ้นสุด ด้วย ดีและไม่มีพลาดพลั้ง สิ่งที่ทุกคน จะต้องมี ประดับไว้ในใจ คือ สติค่ะ ถ้าเรามีสติ เรารู้ ว่าเรา กำลังทำอะไรอยู่ งานจะออกมาดี ไม่ผิดพลาด คนที่ขาดสติ ก็จะทำงานผิดพลาด อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขอให้ ชาวพอสว มีสติ อยู่กับตัว เสมอ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์อำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรี เนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของทหารบกทหารเรือและทหารอากาศที่ได้สละเลือดเนื้อร่วมรบกับกองกำลังสหประชาชาติในสงครามเกาหลีเพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติสุขและเสรีภาพของชาวโลก องคมนตรีประชุมพิจารณากรอบแนวทางการดำเนินงานความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศไทยและราชอาณาจักรภูฏาน ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานประชุมพิจารณากรอบและแนวทางการดำเนินงานความร่วมมือทางวิชาการกับต่างประเทศเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นไปตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์วังเกลนำชุกทรงเชิญหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวงเยือนราชอาณาจักรภูฏานและในปีต่อมาโครงการหลวงได้ให้ความร่วมมือกับราชอาณาจักรภูฏานโดยการส่งบุคลากรไปช่วยจัดทำแปลงวิจัยทดลองปลูกไม้ผลที่สถานีวิจัยยูซิปังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจัดตั้งโครงการหลวงของราชอาณาจักรภูฏาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและราชอาณาจักรภูฏานเป็นครั้งแรก กรอบความร่วมมือระยะที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการหลวงสนับสนุนการสาธิตเทคโนโลยีการผลิตไม้ดอกและพืชสวนรวมทั้งการแปรรูปผลผลิตและการตลาดจัดทำแปลงสาธิตในพื้นที่โครงการหลวงภูฏานสองแห่งคือเดเชนโชริงเมืองทิมพูและชิมิปังเมืองภูนาคาเป็นต้น ความร่วมมือระยะที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักวิชาการโครงการหลวงเดินทางไปให้ความรู้ด้านการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนแก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกรและเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ภูฏานมาศึกษาเรียนรู้การเพาะพันธุ์ปลาณสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ โดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะนำร่องในพื้นที่ของเกษตรกรอาสาสมัครของราชอาณาจักรภูฏานให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกรรายอื่นตามรูปแบบการพัฒนาของโครงการหลวงต่อไป ต่อจากนั้นองคมนตรีประชุมเตรียมการจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเตรียมการจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องคมนตรีติดตามการดำเนินงานกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนโครงการตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนโครงการตามพระราชดำริอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงานและการขับเคลื่อนกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงให้เกิดความมั่นคงเป็นต้นแบบอย่างยั่งยืน ซึ่งกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยทุกภาคส่วนได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งส่งเสริมสุขภาพสร้างรายได้พัฒนาระบบสาธารณูปโภคให้ชุมชนบริหารจัดการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่ความรักความสามัคคีเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สู่แก่ประเทศชาติสืบไป จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับเราไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบัณฑิสา ผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ